สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตติดนาเป๊กนิวอวดผลผลิตนาข้าวที่ปลูกเก็บเกี่ยวเองกับมือโลดแล่นอยู่ในวงการมานานนับสิบปีจนตกลงปลงใจร่วมใช้ชีวิตคู่ด้วยกันสำหรับเป๊ก เปรมณัชและนักร้องสาวนิวนภัสสรและปัจจุบันนอกจากจะรับงานในวงการแล้วยังผันตัวไปทำธุรกิจร้านอาหารแบรนด์นิวฟิลกู๊ดที่จังหวัดเชียงใหม่แถมยังโรยทำเกษตรกรเต็มตัวปลูกข้าวเองกับมือล่าสุดเป๊กนิวก็ได้อวดผลผลิตข้าวดอยสวยๆที่ดูแลทำเองกับมือผลออกมาหน้าตาน่าทานไม่เบาพร้อมระบุว่าเราปลูกข้าวก็ต้องขายข้าวสิครับ แอส ไอ แบรนด์ new underscore เอ็น เจ ข้าวดอยแปลงทดลองของเรามาแล้วทดลองกันได้นุ่มเหนียวกรึบเหมือนข้าวญี่ปุ่นไม่ขัดสีโภชนาการสูงปรี๊ดแฮชแท็กไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่สารเคมีใส่ใจอย่างเดียวแฮชแท็กชีวิตชาวนาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ